มาเริ่มต้นกันที่ตำนานอย่างฮิกุราชิโนะเนโกะโคโรนิ แว่วเสียงเรไร เรื่องราวจะเล่าผ่านไมบาระเคจิ ตัวเอกของเราที่ย้ายมาจากเมืองใหญ่สู่หมู่บ้านฮิมินาสวะ และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับกลุ่มเพื่อนของเขาอย่างสนุกสนาน แต่ความสงบสุขก็เริ่มพังทลายลง เมื่อเขาได้รับรู้ความลับของหมู่บ้าน ว่าในคืนวันเทศกาลวาตังงาชิ ของทุกปีจะต้องมีคนตาย และต้องหายสาบสูญไปหนึ่งคนอย่างลึกลับ ในขณะที่ชาวบ้านเรียกว่าคำสาปของท่านยาชิโร่ ยิ่งเคจิพยายามค้นหาความจริง เขาก็ค้นพบว่าเพื่อนๆที่เคยน่ารักของเขากำลังพยายามปิดบังอะไรบางอย่างอยู่เกี่ยวกับงานเทศกาลนี้ จนความหวาดระแวงกัดกินจิตใจและนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหมู่บ้านแห่งนี้ในทุกๆปี Anime เรื่องนี้ทิ้งคำถามที่น่าขนลุกไว้ให้เราได้กลับมาขบคิด ว่าแท้จริงแล้วเรารู้จักตัวตนเพื่อนของเราดีแค่ไหน เพราะมันคือบทพิสูจน์ที่ว่า เมื่อคนที่ไว้ใจที่สุด อาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุด และทันทีที่ความเชื่อใจนั้นพังทลายลง มันก็จะกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้อย่างเจ็บปวดที่สุด จนไม่อาจหาอย่างอาวุธอย่างอื่นมาเปรียบเทียบได้เลยแหละครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เอ้า หยุดดิ เอ้า ไม่หยุดอ่ะ